เราต้องปราบงอกก แต่ภัยคุกคามจริงๆคือโจผี มีจุดประสงค์อะไรที่ต้องไปปราบงอกก จุดประสงค์งั้นเหรอ แกกล้าดียังไงถึงได้ถามเช่นนั้นมาได้ เพื่อล้างแค้นให้กวนอูที่ตายไป และมันจะมีเหตุผลอะไรที่แกต้องการอีก ข้าขอโทษ ข่าวด่วนมาขอรับ ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพเตียวหุย ถูกฆาตกรรม โดยลูกสมุนของเขาครับ ตอนนี้คนทรยศกำลังนำหัวของท่านแม่ทัพกลับไปที่งอกกครับ เตียวหุย เตียวหุย ตายแล้วเหรอ เตียวหุย ไม่จริง เตียวหุยตายแล้วไม่จริง ข้ามีความสามารถไม่พอ ข้าจะไม่แตะต้องเจ้าอะไรนะโจโฉ เจ้าคิดยกโทษให้คนเช่นนี้งั้นเหรอ มันไม่ใช่การยกโทษ ข้าเพียงเสียดายผู้มีปัญญาที่พอจะสังหารเตียนอุยและบีบคั้นพวกเราจนจนมุมได้ หากใช้เป็นประโยชน์แก่เราได้แล้ว การพิชิตแผ่นดินก็อยู่แค่เอื้อมนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าท่านโจโฉช่างใจกว้างจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่การยกโทษให้เจ้า หากความสามารถของเจ้าไม่มีประโยชน์แก่ข้า เจ้าก็ไม่มีชีวิตรอด เฮ้ย คลายเชือกออกหน่อยสิเว้ย คิดจะมัดเสือก็ต้องมัดให้แน่นสิวะ แพ้หัวตุ้น คงจะลำบากเจ้ามากสินะขอบใจมาก โจโฉได้ยินว่า เพียงมีความสามารถแม้นเป็นอดีตศัตรูเจ้าก็จะไม่รังเกียจใช่ไหม เช่นนั้นรับข้าเข้าร่วมด้วยรับประกันท่านได้ผงาดค้ำฟ้าแน่เฮ้ย ท่านลิโป้ อย่าทำขายขี้หน้าเขาเลยขอรับ การเป็นสุภาพบุรุษควรที่จะปล่อยวางนะ สังหารลิโป้เฮ้ย โจโฉเจ้าบ้าเอ้ยทำไมกันล่ะฮะโจโฉ เล่าปี่เองก็คงจะรู้สึกเวทนาคนเช่นลิโป้ด้วยหรือ ลุยเถอะ ข้ารู้ตัวอยู่นานแล้ว เราไม่ฆ่าเจ้าหรอก ลุกขึ้นเถอะเตียวเลี้ยว แผนการใหญ่ของข้ายังต้องการกำลังของเจ้า